เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านฟังก่อนสิ ความฝันของคุณยิ่งใหญ่พอหรือยัง ถ้าความฝันของคุณ mission ของคุณยิ่งใหญ่มากพอ คุณจะฟังเข้าใจสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ถ้าคุณมองลงมาจากชั้นที่ แปดสิบ คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเต็มไปหมด ถ้าคุณอยู่แค่ชั้นสอง แล้วคุณมองลงมานะฮะ สิ่งที่คุณเห็นก็จะเป็นขยะเต็มไปหมด นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ คุณก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นปัญหาทั้งหมด คุณฟังเข้าใจไหมครับ โอเคครับ เลื่อนผ่านไปได้เลยครับ